สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วจ้ะ
ค่ะวันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ Drgreen อีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะมาพบกับพี่เมย์และก็เดียนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาไลฟ์สดนะคะรีวิวเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะพี่เมย์หลังจากที่ได้ไลฟ์แบบเครื่องกันไฟตกกันทุกวันนั้นวันนี้เราก็จะมาไลฟ์แบบเครื่องกรองน้ำกันบ้างนะคะเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยสอบถามเข้ามามากใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ถามมาเยอะ
วันนี้เนี่ยรุ่นที่เราจะนำมาเสนอแล้วก็แนะนำนะคะพี่เมย์ก็จะมีแบบเป็นงบประหยัดนะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ไม่ใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ พี่เมย์สะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องกรองแบบ RO น้ำแร่นะคะพี่เมย์
ก็สำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยถามกันมาเยอะมากนะคะเรื่องเครื่องกรองน้ำ Drgreen วันนี้ก็มาเลยค่ะมาฟังกันทุกคนวันนี้เนี่ยจะแนะนำก่อนว่าตัวที่อยู่ด้านหน้าดิฉันเนี่ยค่ะก็คือมันเป็นเครื่องกรองน้ำนะที่แบบว่าไม่ใช้ไฟฟ้ากรองค่ะ
ใช่ค่ะ
คือตัวนี้สามารถที่จะกรองน้ำนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ดื่มไว้กินไว้ใช้ได้หมดเลยนะคะสำหรับใครเนี่ยนะคะที่เข้าสวนเข้าไร่ทำการเกษตรนะคะหรือว่าสำหรับใครเนี่ยที่แบบอยากจะ มีเครื่องกรองน้ำอ่ะพกพาได้นะคะนี่เลย Drgreen นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำแบบไม่ใช้ไฟฟ้าสามารถพกพาได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยสำหรับใครนะที่บอกว่าทำสวนทำการเกษตรนะคะอยากได้แบบดื่มน้ำสะอาดเพราะว่าบางทีเนี่ยเข้าสวนเข้า